กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีวันหยุดของวันโคนิเงินดักก็คือวันเกิดของพระราชินีนะคะพี่น้อง ประชากรหยุดหมดเลย แต่วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าปวดหลังค่ะ ก็เลยมาย่างออกกำลังกาย เพื่อแบบว่ามันปวดหลังปวดตรงแอวนะคะพี่น้อง โอ้ย ให้แม่นวลให้ผู้บีบให้บีบหลายมันก็สิช้ำเนาะ เราก็เลยแบบว่ามาเดินออกกำลังกายแล้วค่อยอาบน้ำแล้ว แต่วันนี้ก็จะออกย่างให้มันสบายก่อนสินะคะพี่น้อง เพราะว่ามันปวด <laughs> ปวดหลัง โอ้ย อากาศมันเย็นเราใส่ชุดเอวลอยก็ไม่ใช่ อื้อฮือ หน้าสดๆเลย อากาศมันเย็นนะคะ อากาศก็ดีนะสำหรับบ้านเขาเจ้าก็ถือว่าอากาศดี แต่ว่ามันเป็นหยังมันปวด ปวดมานี่สามสี่มื้อเลยค่ะพี่น้อง อืม เฒ่าแล้วบ่จัก คุณแฟนว่าบ่ได้เด้าจ้ะ ปวดหลังค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณเวลา ประมาณแปดโมง เก้าโมงเช้านะคะ แปดโมง เก้าโมงเช้า เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ออกกำลังกาย เพื่อจะให้หลังดี นี่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปถ่ายสวนดอกไม้นี่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ อันนี้อยู่หน้าบ้านของเขาเจ้าเด้อค่ะพี่น้อง อยู่หน้าบ้านเขาเจ้า สิมีหลากหลายสีนะคะ เห็นบ่ ดอกไม้งามงาม เราก็จะพากันเดินออกกำลังกาย ตรงนี้เคยเดินให้พี่น้องเบิ่งช่วงหน้า หน้าหนาวเนาะ ที่มันมี เอ้า แมวก็มีค่ะ เอ้า แมวสามขาด้วยนี่พี่น้อง แต่ลิโตนมันแท้ แมวสามขา อันนี้ก็จะเป็นใบไม้นะคะ กำลังออกใหม่ๆเขียวๆ ซึ่งอากาศดีแต่ว่ามันก็ยังหนาวๆอยู่ คนย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้า ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะคะ เนื่องจาก กะลงแหน่บ่ลงแหน่พี่น้อง คันยุ่งแหน่ เจ้าของก็บ่ค่อยสบายนำนะคะพี่น้อง ก็ว่าปวดหลัง มันปวดตรงช่วงเอวน่ะ เหมือนกับกระดูกทับเส้น เส้นทับกระดูกอะไรหรือเปล่า ออกกำลังกายแล้วก็เดินอยู่นะ เออ มันหักเป็นไปดอก พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปเที่ยวสวนมัน ซึ่งสวนมันสิงามกว่านี้เด้อค่ะพี่น้อง สวนจะสวยกว่านี้อีกนะคะ สวยมากเลย แต่จริงๆแล้วทริปที่ดอกที่ที่ไปที่ไปเบิ่งคุณแม่นวลแล้วก็แฟนแม่นวลขับรถไป เป็น เป็นที่ว่าสิต้องเซอร์ไพรส์ของเป้นะคะ ถ้าเกิดเพิ่นลงมาสิพาเพิ่นไปเที่ยว แต่ว่าด้วยสถานการณ์เปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนหมด แต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็ให้กำลังใจเพิ่นเรื่องการถ่ายคลิปเรื่องการดำรงชีวิตถ้าเราเนาะ รอวันที่ประสบผลสำเร็จ เราเราได้อยู่ร่วมกัน เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันบ่จริงๆแล้วก็ถ้าเลือกได้ก็คือไม่อยากจะห่างกันนะพี่น้อง อยากสิเฮ็ดอิหยังก๊อกๆแก๊กๆเพื่อสิมีเงินใหม่เข้ามาในกระเป๋า ชีวิตรักถึงจะรักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดไม่มีเงินนำพาชีวิตของเราต้องมีเงินหมุนเวียนมีเงินเข้าเงินออก พอได้ดำรงชีวิตเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ารักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินก็ผิดพลาดกันคือเก่าก็อยู่นำกันบ่รอดเดะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางบ้านเนาะ คือกันนั่นล่ะค่ะ จะต้องสู้เพื่อวันข้างหน้า จะถามว่าบ่มีผู้ใดอยากจากคนที่รักออกมาดอก นี่ดอกนี้ก็งามเด้พี่น้อง สวยมากเลย แล้วก็บรรยากาศก็ดี มาย่างออกกำลังกายเพื่อแบบว่าหลังจะดีขึ้น ทายาหม่องแล้วแต่ว่า ลืมซื้อยาแก้อักเสบมา แต่ว่าเดี๋ยวสิลองถามเบิ่ง คิดว่าสิมียาพาราอยู่ ทายาหม่องกับกินยาหลายเราก็บ่อยากกิน เพราะว่าถ้าเกิดกินยาหลายก็เพลียเนาะค่ะ ทำให้เราเพลีย แต่ถ้าเกิดเราทายาหม่องหลายก็จะดี ที่แรกก็จะไปทีละพีนะคะ ไปทีละพี ไปขนวดของหมอนะคะ เสียงดัง โอ้ อันนี้ต้นสันเด้อพี่น้อง ดอกสีขาวอยู่หน้าบ้านเขาเจ้า บรรยากาศดีมาก เป็นวันหยุดก็จะเงียบๆแน่นะคะ เพราะว่าซึ่งทางการเขาเจ้าก็ ก็สิมีของมาขายตามท้องถนนหนทาง แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเขาก็คือใส่เสื้อสีส้ม หมวกสีส้ม ในเมืองก็สิมีกิจกรรมต่างๆค่ะ บรรยากาศดี ตรงนี้ก็เคยมาเดินแล้ว เขียวงามพี่น้องเอ้ยเป็นตาล่ามงัว บ้านเราเสร็จเลยนี่ เขาเจ้าเอางัวมาล่ามเด้ นี่ ย่างอ้อม ดอกไม้เขาเจ้าปลูกไว้ในสวน ห้อยจั่งซี้ก็งามเนาะพี่น้องเนาะ สวย เดินออกกำลังกายตอนเช้าๆเพราะว่าบางทีเรา เราจะต้องออกกำลังกายเดะ มันจั่งมีเหื่อมีแรง นี่ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งต้นซากุระมันบ่ทันบาน มันบานแต่ว่ามันกำลังสิอันนี้ มันกำลังจะโรย กำลังสิบานเต็มที่เนาะค่ะ นี่ ต้นเนี้ยแหละที่มาถ่าย งามเดะนี่พี่น้อง บานเต็มที่สีชมพูสดใส เด้พี่น้องนี่เด้ งามเนาะพี่น้องเนาะ สวยมากเลย นี่ค่ะพี่น้อง เราก็อยู่ ยืนงงในดงซากุระกำลังบาน นี่ค่ะ แม่นเบิดเลยเด้อพี่น้อง มันบ่มีกลิ่นเด้พี่น้อง มันบ่มีกลิ่นแหม แต่มันบานๆ อืม บาน บานสะพรั่งเลย ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็ใช่เลยมีอยู่สี่ต้น เอาคลิปนี้ฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้อยู่ดีมีแรงค่ะพี่น้อง ขอสุขภาพพลานามัยแข็งแรงค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงบ๊ายบาย